นักวิจัยพบว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อาจทำให้โลกหมุนช้าลง และกระทบต่อการนับเวลาของโลก งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ลงวารสารเนเจอร์ พบว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อาจส่งผลกับความเร็วในการหมุนของโลก และอาจส่งผลต่อการนับเวลาที่เราใช้กันอยู่ครับ การละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกาเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำในทะเลและมหาสมุทรเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลต่อการกระจายตัวของมวลน้ำในจุดต่างๆของโลก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้โลกหมุนตัวช้าลงเล็กน้อย แต่ก็ยังเร็วกว่าอดีตอยู่ดี ทำให้ผู้ดูแลเวลาโลกจะต้องปรับเวลาเพื่อให้ตรงกับการหมุนของโลก ซึ่งโดยปกติแล้วจะปรับเวลาเพิ่มขึ้น หนึ่ง วินาที ประเทศต่างๆ ส่วนใหญ่ใช้ระบบเวลาสากลเชิงพิกัดหรือ ยู ที ซี เพื่อปรับตั้งนาฬิกาและเวลา โดยคำนวณตามการหมุนของโลกครับ แต่ความเร็วในการหมุนของโลกนั้นไม่คงที่ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ เวลาสากลจึงถูกเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ด วินาที ตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผู้ดูแลเวลากำลังวางแผนที่จะลบเวลาลง หนึ่ง วินาทีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกครับ แต่การศึกษาชิ้นดังกล่าวยังบอกด้วยว่า การลบวินาทีทิ้งจะก่อให้เกิดปัญหาที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับระบบคอมพิวเตอร์ทั่วโลก เพราะคอมพิวเตอร์จำนวนมากถูกเขียนโปรแกรมโดยตั้งอยู่บนสมมติฐานว่า การทดเวลาเช่นนี้จะมีค่าเป็นบวกทั้งหมด และเป็นความท้าทายสำคัญ ในการทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านการบอกเวลาทั่วโลกแสดงเวลาให้ตรงกัน อย่างไรก็ตาม โลกนั้นมีความไม่แน่นอน การที่จะลดวินาทีทิ้งอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดไว้ เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์กำลังส่งผลให้โลกร้อนขึ้น อุณหภูมิที่สูงขึ้นส่งผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการละลายอย่างรวดเร็วของธารน้ำแข็งอีกด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมและกดไลค์นะครับ เรายังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจ ฝากติดตามช่องบันทึกแสงด้วยนะครับ